สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 ครับทุกท่าน มาดูแนวทางกันต่อ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนของอาจารย์ญาธิป VIP อาจารย์จะให้เลขเด่นมา 4 ตัวครับ งวดใหม่นี้ก็มี 6 2 3 4 6 2 3 4 งวดที่ผ่านมาคุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงให้ก็หลายงวดอยู่คุณผู้ชม แต่ก่อนผมลงให้ก็ถือว่าเข้าดีนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ 6 2 3 4 นำไปเก็งกันดู ต่อมาครับมาดูแนวทางเลขเด่นร้านทองกันบ้าง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าบนนะครับ ล่างหลุด ของอาจารย์มี 9 นะครับที่ให้มาเนาะหวยออก 5 9 7 งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับ 1/3 2022 อาจารย์ให้แนวทางมา 28 ล่าง บน 89 คุณผู้ชม ใครรอแนวทางชุดนี้มารับไปนะครับ 4 งวดที่ผมลงให้เข้าทุกงวดนะครับ ก็จะมีบางงวดที่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะลองนำไปเก็งกันดูครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ อาจารย์บอกว่างวดนี้ 228 นะครับ 28 ล่างบน 89 พิจารณาเอาแล้วแต่ดวงคุณผู้ชม แคปหน้าจอด่วนๆเลย ต่อมาครับมาดูแนวทางรสนของ B&Y กันบ้าง 1/3/65 ครับ เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มี 012 012 จะมาหลัก 10 หลักร้อยหรือว่าหลักหน่วย ลองนำไปเก็งกันดู งวดที่ผ่านมาถ้าจะไม่ผิดหลุดไปนะครับ แต่ว่าสถิติโดยรวมที่ผมลงให้ถือว่าเข้าดีนะครับ ข้อมูลชุดนี้ แต่ก่อนอาจารย์จะใช้ชื่อเป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับ มาพร้อมๆกับคู่โต๊ดเนาะ ถัดมาครับก็เอาแนวทาง 10 หน่วยบนของอาจารย์ไปด้วย รูปแบบนี้ยังไม่เคยลงให้นะครับ เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาจะมีอยู่ 4 ตัว มี 2 3 4 5 2 3 4 5 แนวทาง 10 หน่วยบนครับ เอาเลขชุด3ตัวของอาจารย์ไปด้วยคุณผู้ชม เลขชุด3ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มีอยู่ทั้งหมด10ชุดนะครับ ตามนี้คุณผู้ชม ชุด3ตัว แนวทางของ B&Y อีกหนึ่งข้อมูลครับ 1/3/65 ถัดมาครับมาดูแนวทางของแอดกุ้งกันบ้าง ผมลงชุดบนตรงโต๊ะไปให้แล้วนะครับเพิ่มเติมก็จะเป็นแนวทางหลักร้อย งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี5นะครับ งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วครับเน้นร้อย เลขเด่นของอาจารย์ก็มี ไปครับ02346 02346นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางของแอดแอมมี่ครับเด่นร้อยอาจารย์ให้แนวทางมา3ตัวนะครับสำหรับเลขเด่น ก็มี359 359ครับทุกท่าน แนวทางของแอดแอมแนวทางเด่นร้อยครับ ต่อมาก็มาดูคู่โต๊ดของอาจารย์กันบ้างอาจารย์ให้แนวทางคู่โต๊ดมา4ชุดครับมี3 4 3 5 3 6แล้วก็37คุณผู้ชม3 4 3 5 3 6 3 7คู่โต๊ดแอมมี่ จัดไปครับ2แนวทางของอาจารย์ ต่อมาครับมาดูแนวทางของอาจารย์ทวันรัตน์กันบ้างเป็นแนวทางเด่น110หน่วย2สูตรของอาจารย์คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาครับสูตร1ของอาจารย์มา2ตัว ของอาจารย์มี9เข้าหลัก10แล้วก็7เข้าหลักหน่วย สูตรที่2เข้า1ตัวนะครับเข้า7อยู่หลักหน่วยคุณผู้ชม สถิติไล่เรียงตามนี้นะครับ งวดใหม่ก็คือทั้ง2ใบนี้นะครับทุกท่านครับ สูตร1ของอาจารย์ก็มี3907 3907สูตร2ของอาจารย์มี4037นะครับ4037ใบเต็มก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมสูตร1นะครับสูตร1 3907สูตร2ก็4037ตัวที่ตรงกันก็น่าจะเป็น037นะครับทุกท่าน ตามนี้ครับเด่น110หน่วยของอาจารย์2สูตร ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยบนครับเลขเด่น4ตัวมี3 8 9 1 3891 งวดที่ผ่านมาน่าจะหลุดนะครับถ้าจำไม่ผิด ใบนี้จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยล่างครับ0738 0738 ใบนี้ก็น่าจะหลุดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง 10 ล่างนะครับ8ตัวมี 1 3 6 8 2 4 5 9 ดับ 10 ล่างก็คือ 0 กับ 7 คุณผู้ชม ใบนี้ก็จะเป็นหน่วยล่างครับเลขเด่นก็ 0 3 5 6 7 2 8 9 ดับหน่วยล่างก็ 4 กับ 1 ต่อมาครับสรุป 2 ตัวล่างอาจารย์สรุปมาทั้งหมดก็ 8 คู่ครับ 8 ชุด มี 1 3 1 5 1 8 1 9 2 8 5 0 6 0 8 2 ครับทุกท่าน ตามนี้ครับสรุป 2 ตัวล่างแนวทางของอาจารย์ทวันรัตน์ ถัดมาครับสนบนของแอดกรมเกตนุชครับ 10 หน่วยบนเน้นๆงวดใหม่ครับสูตรของอาจารย์ทำได้ 6 7 8 9 6 7 8 9 งวดที่แล้วของอาจารย์หลุดนะครับมี 5 ที่ไปอยู่หลักร้อย ตามนี้ครับแนวทางของแอดกรม ถัดมาครับมาดูแนวทางของหวยชุมแพกันบ้าง หวยชุมแพสูตรของอาจารย์ก็ในตารางเลยนะครับ แถวหน้าก็ได้ 1 2 3 ตรงกลางได้ 5 4 แล้วก็ฝั่งทางขวาได้ 9 0 ครับ อาจารย์ก็จับเข้าคู่มาแล้วเป็นแนวทางชุด 3 ตัว มี 519 539 นี่ตัวสีแดงนะครับ แล้วก็มี 150 กับ 350 นี่ตัวสีน้ำเงินคุณผู้ชม แนวทางของหวยชุมแพครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของ B&Y ใครรอแนวทางชุดนี้ มารับไปครับวันที่อยู่ด้านล่างชัดเจนคุณผู้ชม 1/3/2022 คู่โต๊ดที่อาจารย์ให้มาตามนี้เลยครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 16 ชุดครับมีห้อยท้ายอยู่ด้านล่าง 3 กับ 8 มารับไปครับแคปหน้าจอด่วนๆเลย งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับใกล้เคียงที่สุดก็ เห็นจะเป็น 94 เนาะ ถัดมาครับมาดูแนวทางคู่โต๊ดของยายผากันบ้าง ดูตรงนี้ก่อนนะครับ 1/3/65 บนคู่โต๊ดครับอาจารย์ให้มา 68 ชุดเดียวครับทุกท่าน จะอยู่ 2 ตัวท้ายคู่ทางหรือว่า 2 ตัวหน้า อาจารย์บอกว่าเอา 5 กับ 2 ไปเสียบด้วยอาจารย์ว่างั้นคุณผู้ชม ด้านบนอาจารย์เขียนว่าอย่างไรครับขอปักหมุดที่คู่โต๊ด68 เติมเต็มในช่องว่างส่วนตัวใช้ 5 กับ 2 เสียบ ว่าไปตามแนวทางเด้อด้วยรักแอดยายผา ใครตามแนวทางของยายผาอยู่มารับไปครับ ต่อมามาดูข้อมูลเด่นล่าง V2 ของเขยเมืองเหนือกันบ้างเลขเด่น2ตัวอาจารย์ให้มา3กับ6คุณผู้ชม3กับ6 6กับ3เด่นล่าง V2 ต่อมาครับเด่น10ล่าง V1 เลขเด่น3ตัวครับมี019 019ใบนี้จะเป็นข้อมูลเด่นล่างของแอดสายลมเหนือครับเลขเด่น5ตัว มี6 7 8 9 0 6 7 8 9 0เด่นหน่วยล่างครับเลขเด่น5ตัวมี1 3 4 5 6ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดสายลมเหนือนะครับ เด่นหน่วยล่าง1 3 4 5 6ต่อมาครับสูตรหลัก10ล่างของลุงเสริม1มีนา65อาจารย์ให้แนวทางมาที่273นะครับ ตรงนี้คุณผู้ชม273สูตรหลัก10ล่าง ต่อมาครับเลขมาล่างของอาจารย์เทพบรรลือเลขเด่นก็มีทั้งหมด5ตัวคุณผู้ชม5ตัว เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มี1 5 6 8 9 1 5 6 8 9งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับอาจารย์ก็กากบาทไว้ให้แล้วตรงนี้ งวดใหม่ก็ตามนี้ครับ 1/3 2565ถัดมาครับมาดูแนวทางของอาจารย์ตีเล็กกันบ้าง2ตัวล่างชุดเต็ม ด้านล่างจะเป็นสูตรนะครับ เด่นล่างได้6กับ7ตรงนี้ได้1กับ7จับเข้าคู่กันแล้วมี6 1 6 7 7 1แล้วก็7 7ครับ แนวทางของแอดตีเล็ก ถัดมามาดูแนวทางของอาจารย์ธนวัฒน์กันบ้างเป็นแนวทางหลัก10ล่างเลขเด่น6ตัว งวดที่ผ่านมาคุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่าง1มีนา65สูตรของอาจารย์ทำได้035 689 035 689แนวทางของอธนวัฒน์ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเมจิพารวย อาจารย์จะมีแนวทางสูตรมาให้ครับเลขเด่นฝั่งละ2ตัว ฝั่งทางขวาครับได้6กับ0ฝั่งทางซ้าย6กับ0ฝั่งทางขวา3กับ9จับเข้าคู่กันแล้วได้ตามนี้ครับ06 03 09 63 69แล้วก็93งวดที่ผ่านมานี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับผมไม่ได้ลงให้ เมจิพารวย ถัดมาครับเสือตกถัง ใครรอชุดนี้มารับไปครับมาแล้ว1มีนา65เลขเด่นด้านบนครับ3 4ในตารางก็มี4 3 9 8ครับ ด้านล่างก็จะเป็นเลขชุดคุณผู้ชมมี10ชุด เสือตกถังรูปแบบนี้ครับ ถัดมาสูตรกำลังวันคุณผู้ชมแอดมุกนำมาแบ่งปันครับงวดที่ผ่านมามี57นะครับในตาราง งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับบน03ล่าง26เลขในตารางครับด้านบนมี9ตรงกลางมี032ข้างล่าง6ตัวเดียว ถัดมาครับมาดูแต้มกันบ้างใบนี้จะเป็นแต้มของอาจารย์เอทัศน์นะครับแต้มรวมล่าง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า2นะครับแต้ม2งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างครับ แต้มเด่นของอาจารย์ก็มี8 6 1 7 9 2 5 8 6 1 7 9 2 5ใครชอบแต้มมารับไปนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางแต้มรวมบนแล้วก็แต้มสอนอบนนะครับแต้มรวมบน ของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า1แต่ว่าแต้ม10หน่วยของอาจารย์หลุดไป งวดใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต้มรวมบนของอาจารย์ก็มี0 1 7 8 9 6 5ครับทุกท่าน0 1 7 8 9 6 5แต้ม10หน่วยบนของอาจารย์ก็4 9 6 3 2 8 7 2แนวทางแต้มของอาจารย์เอทัศน์ครับ ต่อมามาดูแต้มของเสือคิมชากังราวกันบ้างแต้มรวมสอนอบนนะครับ สอนอบนนะครับแต้มอยู่ตรงนี้แล้วก็เด่น10หน่วยบนของอาจารย์ก็มี4 6 8วันที่อยู่ด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชม แคปหน้าจอไปนะครับ ถัดมาครับเลขไม่น่ามาบนของอาจารย์ชนะพลอาจารย์ให้ดับ1นะครับผู้ชม1มีนา65งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ดับหลุดนะครับถ้าจำไม่ผิดอาจารย์ให้7มาคุณผู้ชม ถัดมาก็จะเป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคครับดับพิฆาตครั้งที่121ตามนี้ครับแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค ต่อมาดับล่างของอาจารย์เทพบรรลืออาจารย์ให้ดับ7นะครับสำหรับงวดวันที่1/3ดับล่าง7ดับบนก็7เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์เทพบรรลือดับล่าง7แล้วก็ดับบน7ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ